สวัสดีครับ ผมนายนนธวัช จันทร์ตรี BS3Q รหัส 613 423 600 45-9 วันนี้ผมจะมาพูดถึงการดำเนินการทางธุรกิจสมัยใหม่นะครับ หรือ ERP จะมีอะไรบ้างมารับชมกันได้เลยครับ ทำไมถึงต้อง SME ERP เพื่อที่จะหาคำตอบของคำถาม เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจโดยทั่วไปกันก่อนดีกว่าครับลำดับแรกลูกค้าติดต่อมาหา sales team เพื่อสั่งซื้อสินค้าบางอย่าง sales team ก็จะติดต่อไปยังแผนก Inventory เพื่อเช็คว่ามีสินค้าพร้อมส่งหรือไม่ หากเกิดเหตุการณ์สินค้าไม่มีหรือไม่พร้อมส่งในขณะนี้ sales team ก็จะติดต่อไปยังแผนก Production Planning เพื่อทำการผลิตสินค้า ต่อจากนั้นแผนก Production Planning ก็จะติดต่อไปยังแผนก Inventory เพื่อเช็คว่ามีวัตถุดิบเพียงพอต่อการผลิตหรือไม่ หากวัตถุดิบไม่เพียงพอ Production Planning ก็จะติดต่อไปยัง Vendor เพื่อสั่งซื้อวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้านั้นๆ หลังจากได้รับวัตถุดิบจาก Vendor แล้ว แผนก Production Planning ก็จะส่งวัตถุดิบไปยัง Shop Floor เพื่อทำการผลิต เมื่อผลิตสินค้าเสร็จแล้ว Shop Floor ก็จะส่งสินค้าไปยังแผนกเซลล์เพื่อที่จะจัดส่งให้ลูกค้าเมื่อเสร็จสิ้นการซื้อขายแล้ว แผนกเซลล์ก็จะส่งรายรับไปยังแผนกบัญชีเพื่อทำการอัปเดตรายรับรายจ่าย แผนก Production Planning ก็จะส่งข้อมูลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการสั่งซื้อวัตถุดิบจาก Vendor ไปยังแผนกบัญชีเช่นกัน และทุกๆแผนกในองค์กรก็จะต้องทำการติดต่อกับแผนก HR ในเรื่องของการ จัดการทรัพยากรบุคคล จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ยกตัวอย่างมาเหล่านี้คือกระบวนการทางธุรกิจของบริษัท Manufacturing โดยทั่วไป ข้อสังเกตที่สำคัญคือองค์กรโดยทั่วไปแล้ว จะประกอบด้วยแผนกหลายๆ แผนก แต่ละแผนกในองค์กรจะต้องทำงานประสานกันเพื่อส่งผ่านข้อมูลระหว่างกัน ความสำเร็จขององค์กร จะขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการสื่อสารแต่ละแผนกภายในองค์กร เช่นเดียวกันกับการมีปฏิสัมพันธ์กับ vendor และลูกค้า เมื่อประสิทธิภาพในการสื่อสารระหว่างแผนกเป็นสิ่งที่สำคัญ จึงทำให้เกิด Enterprise System ขึ้นมา ซึ่ง Enterprise System ถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ Decentralized System และ Centralized System หรือที่เรียกกันว่า ERP เราจะมาพูดถึง Decentralized System กันก่อนนะครับ ในบริษัทที่ใช้ Decentralized System ข้อมูลจะถูกจัดเก็บเป็นสัดส่วนของแต่ละแผนก แต่ละแผนกไม่สามารถใช้ข้อมูลของแผนกอื่น ๆ ได้ เพื่อที่จะให้เข้าใจถึงปัญหาของการใช้งานระบบ Decentralized System เราจะย้อนกลับไปดูกระบวนการทางธุรกิจเดิมอีกครั้ง ลูกค้าติดต่อมายังแผนกเซลล์ แต่ตอนนี้ลูกค้าต้องการสินค้าแบบเร่งด่วน sales team ไม่รู้ข้อมูลของการมีอยู่ของสินค้าคงคลังในเวลานี้ ดังนั้นจึงติดต่อไปยังแผนก Inventory เพื่อเช็คว่ามีสินค้าอยู่หรือไม่ กระบวนการนี้ใช้เวลานานหากลูกค้าไม่อยากรอ จึงจำเป็นต้องเลือกสินค้าจากเจ้าอื่นแทน ผลกระทบที่ตามมาคือ องค์กรสูญเสียผลกำไรและความพึงพอใจของลูกค้า หลังจากนั้นวิธีแก้ไขปัญหาของ sales team ก็คือ การให้แผนก Production Planning ผลิตสินค้าไว้เยอะๆ เพื่อนำไปใช้สำหรับอนาคตทำให้ Production Team เช็คว่ามีวัตถุดิบเพียงพอต่อการผลิตหรือไม่ ข้อมูลของวัตถุดิบถูกจัดเก็บแยกไว้ในแผนก Inventory ซึ่งหมายความว่า ยิ่งเก็บข้อมูลไว้หลายที่ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเช่นกัน สมมุติว่าขณะนั้นมีวัตถุดิบเพียงพอต่อความต้องการ แต่ Database ไม่ได้เชื่อมต่อกับแผนก Production และในขณะนั้นข้อมูลที่แผนก Production มีคือวัตถุดิบตอนนี้หมด ดังนั้น Production Team จึงสั่งวัตถุดิบจาก Vendor ซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนของวัตถุดิบและแผนก Inventory สูงมากขึ้น ต่อมาเมื่อมีวัตถุดิบพร้อมแล้ว Shop Floor เพิ่งรู้ว่าคนงานขาด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องติดต่อไปยังแผนก HR เพื่อจ้างคนงานเพิ่มเติม ซึ่งจะทำให้ค่าใช้จ่ายของการจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นทำให้แผนกบัญชีไม่สามารถบริหารจัดการเงินให้ทันตามกำหนดการจ่ายเงินที่ Vendor กำหนด ซึ่งหมายความว่าบริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียง หรืออาจจะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายก็เป็นได้ ปัญหาหลักของ Decentralized System ก็คือใช้ระบบหลายระบบพัฒนาแยกกัน การ integrate ข้อมูลเป็นเรื่องที่ยาก เสียเงิน เสียเวลา เกิดความซ้ำซ้อนไม่สอดคล้องกันของข้อมูล ขาดข้อมูลในระยะเวลาที่เหมาะสม ซึ่งจะนำไปสู่ความไม่พอใจของลูกค้า สูญเสียรายได้และเสียชื่อเสียงได้ ค่าใช้จ่ายสำหรับการคลังวัตถุดิบและแรงงานสูงมาก ซึ่งแตกต่างจากบริษัทที่ใช้ Centralized System หรือ ERP ในการบริหารจัดการข้อมูลจะถูกจัดเก็บไว้ในที่เดียวกัน และแชร์ให้ทุกๆแผนกในองค์กร แต่ละแผนกสามารถดึงข้อมูลจากแผนกอื่นๆมาใช้ได้ คราวนี้เรามาดูกระบวนการทางธุรกิจกันอีกครั้ง เพื่อที่จะทำให้เข้าใจถึงประโยชน์ของ Centralized Enterprise มากยิ่งขึ้น ในกรณีทุกๆแผนก จะอัปเดตข้อมูลไปไว้ในระบบระบบเดียว เมื่อลูกค้าต้องการซื้อสินค้าในเวลาที่เร่งด่วนเซลล์ก็จะมีข้อมูลแบบ Real Time เพื่อที่จะเช็คสินค้าในสต็อกที่ถูกอัปเดตในแผนก Inventory sales team สามารถตอบลูกค้าได้ทันเวลา ซึ่งทำให้เพิ่มผลกำไรให้ทางบริษัท และยังสร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้าได้ ในกรณีที่มีความจำเป็นที่ต้องผลิตสินค้า Sales Team จะอัปเดตข้อมูลไปยัง Centralized Database ซึ่งแผนก Production ก็จะได้รับการแจ้งเตือนนี้ หลังจากนั้น Production Team ก็จะเช็คสต็อกใน Central Database ของ Inventory ได้ทันที ข้อดีที่เห็นได้ชัดคือ จะไม่มีความซ้ำซ้อนในระบบ Shop Floor อัปเดตข้อมูลแรงงานในระบบทำให้แผนก HR สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ ส่งผลให้แผนก HR สามารถวางแผนการจ้างแรงงานในระยะเวลาที่เหมาะสมได้ จึงทำให้ค่าใช้จ่ายด้านแรงงานลดลง Vendor สามารถส่ง Invoice เข้ามาในระบบ ซึ่งแผนกบัญชีสามารถจะมองเห็นได้ทำให้จัดการชำระเงินได้ทันเวลา โดยสรุปแล้วประโยชน์หลักของ Centralized System หรือ ERP คือ ลดความซ้ำซ้อนและไม่ต่อเนื่องของข้อมูล ส่งผ่านข้อมูลตามแผนกแบบ Real Time ทำให้กระบวนการทางธุรกิจทั้งหมดง่ายต่อการติดตามและควบคุม เพิ่มประสิทธิภาพในทางการผลิต การควบคุมสินค้าคงคลัง การจัดการทรัพยากร ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และเพิ่มผลกำไรให้แก่บริษัท มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อลูกค้าและสามารถพัฒนาบริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ERP System จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินงานของธุรกิจขององค์กรสมัยใหม่ SME ERP Centralized Enterprise Management หรือที่เรียกว่า ERP จึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสุดๆของการบริหารจัดการองค์กรในปัจจุบัน กับผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณมากครับ